ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันอังคาร วันที่ 5 เดือนที่ 4 ในหัวข้อเรื่อง จงจินตนาการแต่ผลลัพธ์ในแง่บวกเท่านั้น และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม เอเฟซัสบทที่ 3 ข้อที่ 20 ขอให้พระเกียรติมีแด่พระองค์ผู้ทรงสามารถทำทุกสิ่งได้ มากยิ่งกว่าที่เราทูลขอหรือคิดโดยฤทธานุภาพที่ทำกิจอยู่ภายในเรา พี่น้องขาวิญญาณมนุษย์มีฤทธิ์อำนาจมากด้วยความสามารถในการคิดสร้างสรรค์และจินตนาการ จงระลึกว่ามนุษย์ถูกสร้างขึ้นตามพระฉายของพระเจ้า เขาเหมือนพระเจ้าและทำหน้าที่เหมือนพระเจ้า นั่นเป็นเหตุผลที่เราพูดว่า ฤทธิ์อำนาจแห่งจินตนาการของคุณคือความสามารถในการสร้างสรรค์ของคุณ ดังนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว คุณควรจินตนาการแต่ผลลัพธ์ในแง่บวกเท่านั้น จงปฏิเสธที่จะกังวลเกี่ยวกับสิ่งใดก็ตาม ความกังวลช่วยให้คุณจินตนาการถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ความกังวลช่วยให้คุณจินตนาการถึงความเป็นไปได้ในแง่ลบ และจินตนาการของคุณเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในแง่ลบเหล่านั้นจะทำให้ตกผลึก ความกังวลช่วยให้ความกลัวของคุณเป็นไปได้ พี่น้องคะและนี่เป็นเหตุผลที่พระเจ้าบอกเราว่า อย่ากระวนกระวายหรือวิตกกังวลในสิ่งใดๆเลย ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อที่ 6 คุณอาจจะพูดว่า แล้วถ้ามีบางสิ่งที่ผิดพลาดล่ะ ฉันควรกระวนกระวายไหม ไม่ จงปฏิเสธที่จะกระวนกระวาย เพราะเมื่อคุณกระวนกระวาย คุณจะจัดตั้งพลังแม่เหล็กที่ดึงดูดทุกสิ่งที่สอดคล้องกับสิ่งที่คุณกังวล อย่าจินตนาการว่าคุณอาจถูกไล่ออกจากบ้าน เพราะว่าคุณติดค่าเช่าอยู่ อย่าจินตนาการว่าตัวเองตกงาน อย่ากระวนกระวายหรือวิตกกังวลว่าเงินจะไม่พอสำหรับสิ่งที่คุณต้องทำให้สำเร็จ อย่ากังวลว่าความเจ็บปวดที่คุณรู้สึกอาจซับซ้อนกว่าที่คุณคิด หรืออาจกลายเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาได้ อย่ามีหรือสร้างจินตนาการในแง่ลบดังกล่าว สิ่งที่คุณจินตนาการคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น จงให้ความคิดของคุณอยู่ที่พระคำและให้พระคำควบคุมความคาดหวังของคุณ ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันมีความสามารถในการนึกภาพ ดังนั้น จึงประดิษฐ์ภาพของความเป็นไปได้ที่ยิ่งใหญ่ และเปี่ยมไปด้วยพระสิริจากพระคำของพระเจ้า และพูดสิ่งเหล่านั้นออกมา ฉันพูดถึงสันติสุข ความเจริญรุ่งเรือง สุขภาพของพระเจ้า ความรอด และชัยชนะ และเดินในความเป็นจริงของมรดกของฉัน ในพระคริสต์ ฮาเลลูยา เอเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเปิดเผยกับเราในวันนี้นะคะว่า อย่าจินตนาการในผลลัพธ์ในแง่ลบ และจงปฏิเสธที่จะกังวลเกี่ยวกับสิ่งใดก็ตาม เพราะความกังวลช่วยให้ความกลัวของคุณเป็นไปได้ สิ่งที่คุณจินตนาการคือสิ่งที่จะเกิดขึ้น จงให้ความคิดของคุณอยู่ที่พระคำและให้พระคำควบคุมความคาดหวังของคุณนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์